สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ หัวใจสำคัญนะครับของธรรมะภาคปฏิบัติเนี่ยก็คือการเจริญสติปัฏฐาน4ก็คือการฝึกสตินะให้ อยู่ในกายนะอย่างการเคลื่อนไหวเนี่ยพูดอยู่ปากขยับรู้อยู่นะหันซ้ายหันขวานี่รู้อยู่ก้มหน้าเงยหน้ารู้อยู่ คำว่ารู้อยู่เนี่ยนะรู้ไปนะแล้วเห็นอะไร คำว่ารู้ไปแล้วเห็นอะไรเนี่ยก็คือคำว่ารู้ตัวอยู่เนี่ยคือสติคำว่าเห็นอะไรเนี่ยคือปัญญา นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เห็นก็คือจิต จิตที่ประกอบด้วยสติปัญญาเนี่ยมันก็ถูกอบรมด้วยสติและปัญญาถึงความเป็นไตรลักษณ์ นะเพราะฉะนั้นการที่เรามีสติอยู่ในกายเช่นพูดอยู่ปากขยับนะหันซ้ายหันขวานะเห็นการเคลื่อนไหวอยู่ นะเห็นอิริยาบถเก่าดับ อิริยาบถใหม่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นสติรู้ตัวเห็นอิริยาบถเก่าดับอิริยาบถใหม่เกิดขึ้นปัญญาก็จะเห็นความเป็นไตรลักษณ์นะของความดับไปของอิริยาบถเก่าการเกิดขึ้นนะของอิริยาบถใหม่ นะก็จะลักษณะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเช่นนี้เป็นไตรลักษณ์นะก้มหน้าเงยหน้าหันซ้ายและขวา นะเห็นไหมนี่ก็คือคู้แขนนะครับก็เหยียดแขน นะการเห็นแบบนี้คือการฝึกสติปัฏฐาน4ซึ่งสติปัฏฐาน4ในกายเนี่ยในส่วนตัวผมนะเป็นการฝึกที่ง่ายที่สุดแล้ว แล้วฝึกได้ต่อเนื่องนะตั้งแต่เราตื่นนอนนะไปเรียนหนังสือไปทำการงาน นะไปประกอบกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะได้ทุกการสถานที่เลย ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาสถานที่ทำงานนะบริษัทนะเดินไปห้องน้ำนะครับไปห้องประชุมนะหรือไปทำธุระซื้อของในตลาดในห้างสรรพสินค้าทำได้หมดเลย เพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐาน4ในฐานกายเนี่ย ผมมองว่ากว้างขวางนะสามารถทำได้ทุกที่นะเรียกว่าตลอดเวลาเลยทั้งวัน นะจนกระทั่งหมดกิจกรรมในหนึ่งวันเราก็ไปนอน นะ แต่ว่าไอ การเจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยมันได้มีเฉพาะฐานกายนะ ก็มีฐานเวทนาด้วยฐานเวทนาก็คือความรู้สึกเราอะ เช่นบางทีเรานั่งประชุมอะหรือนั่งเลคเชอร์นะบางทีเราไม่ได้เคลื่อนไหวกาย ปากก็ไม่ได้พูดก็ไม่เห็นปากขยับ นะแต่เราเห็นลมหายใจเข้าออกนะแต่ก็เห็นแบบเบาๆนะเห็นแบบแผ่วๆถ้าเราเห็นลมหายใจเข้าออกนะเบาๆแผ่วๆบางทีความเด่นของเวทนาก็เกิดขึ้นว่าตอนนี้เราสุขทุกข์หรือเฉยๆนะเช่นเรียนไปอยู่ประชุมอยู่นะมันเกิดอาการเบื่อขึ้นมาเกิดอาการเบื่อนะเบื่อฟังนะมันก็จะเกิดอาการรู้สึกว่าเป็นทุกข์ นะหรือว่ามันรู้สึกว่ามันเฉยๆนะฟังหรือไม่ฟังเฉยๆ นะบางทีเฉยๆเฉยๆมาจะง่วงนอนเอาด้วยนะฟังเลคเชอร์หรือว่าฟังประชุมอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นไปได้นะหรือว่าในการประชุมเนี่ยนะครับอาจจะมีคนพูดถึงตัวเราในทางบวกอยู่เราก็เกิดเป็นความสุขขึ้นมา นะมีคนชมก็เกิดเป็นความสุขขึ้นมาเห็นไหมเพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐาน4ไม่ได้เฉพาะมีเฉพาะฐานกายคือเคลื่อนไหวนะฮะเนี่ยเคลื่อนไหวอย่างเดียวนะที่เราสามารถรู้ตัวได้นะเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆเนี่ย ที่เราสังเกตเห็นนะจิตเราสังเกตเห็น นะนั่นก็เป็นฐานของสติในเวทนา นะหรือเราเห็นจิตเราอะนะพอเวลาเราต้องพูดในที่ประชุมเกิดตื่นเต้นขึ้นมานะเกิดฟุ้งซ่านขึ้นมาตื่นเต้นขึ้นมานะหัวใจก็เต้นแรงเห็นไหมใจสั่นเนี่ยบางคน นะบางทีไปพูดก็พูดตะกุตะกักเนี่ยนะก็แต่ว่ามันเกิดอาการเรียกว่าจิตดีนะหรือว่าจิตร้ายก็เกิดขึ้นนะบางคนก็สติหายนะประหม่าเวลาพูดก็ประหม่าตื่นเต้น นะเพราะว่าเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นมาเกิดความกลัวขึ้นมานะจิตก็เป็นอกุศลนะเข้ามาครอบงำด้วยความกลัว นะด้วยความฟุ้งซ่านใช่ไหมแล้วก็บางทีจิตมีสติบางคนก็พูดได้ดีพูดในที่ประชุมพูดได้ครบถ้วนครอบคลุมทุกประการเพราะว่าความมีสตินะพูดไปก็รู้ว่าปากขยับพูดไปก็สัมพันธ์กับความคิดการนำเสนอนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐาน4มันเจริญได้ทุกการสถานที่แม้แต่เราทำงานนะครับพูดไปนำเสนอไปปากขยับเนี่ยมันก็รู้หรือนั่งเฉยๆก็เห็นจิตนะเกิดเวทนาเปลี่ยนเป็นสุขทุกข์เฉยๆเห็นความเป็นไตรลักษณ์ สติปัฏฐาน4จึงฝึกได้ทุกการสถานที่ไม่ว่าจะเป็นสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรม ขึ้นอยู่กับว่าอารมณ์ไหนเด่นนะที่จิตไปรู้ขอให้จิต ที่รู้เนี่ยนะสติมันเกิดขึ้นในฐานทั้ง4แล้วกันถือว่าเป็นการเจริญสติปัฏฐาน4ทั้งสิ้นนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยนะหลายคนก็คิดว่าเจริญสติปัฏฐาน4แบบนี้โอ้ฉันก็เจริญมาแล้วนะเป็นเดือนเป็นปีแล้ว ก็ไม่เห็นก้าวหน้าอะไรเลยก็จะไม่เห็นบรรลุมรรคผลอะไรเลยนะไม่เห็นจะ ได้ดวงตาเห็นธรรมอะไรเลยนะก็จะบอกว่าบางทีต้องระมัดระวัง นะเพราะบางทีปฏิบัตินี้ก็จริงแต่ว่าจิตมันไม่มีกำลัง ส่วนที่ไม่มีกำลังคือสมาธิ เนื่องจากว่าจิตเราที่เกิดสติเนี่ยมันไม่ต่อเนื่อง นะพอเกิดไม่ต่อเนื่องมันเกิดสมาธิแค่อ่อนๆเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ นะหรือสมาธิแค่เฉียดเฉียดฌานก็เรียกอุปจารสมาธิแต่สมาธิมันไม่ตั้งมั่นนะมันไม่สามารถเข้าถึงเขาเรียกว่ารูปฌาน1 2 3 4ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเจอปัญหาแบบนี้ว่าฉันก็ฝึกสตินะ หันซ้ายหันขวาก้มหน้าฉันมีเดินไปในที่ทำงานก็ฝึกมีสติ แต่ทำไมย้อนฝึกมาเป็นปีหลายปีแล้วก็ไม่เห็นก้าวหน้านะส่วนหนึ่งก็เพราะว่ากำลังจิตเนี่ยมันไม่พอ นะโดยเฉพาะในเรื่องของสมาธิ นะซึ่งต่างกันนะผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน4แบบนี้นะโดยที่ไม่ได้ฝึกสมาธิโดยตรงอ่ะเขาบางทีเขาเรียกว่า ใช้วิปัสสนานำสมถะ นะหรือว่าใช้วิปัสสนาควบสมถะ ซึ่งต่างจากพวกที่ชอบทำสมาธิ อย่างผมเนี่ยสมัยก่อนนะไม่ได้เจริญสติปัฏฐาน4แบบนี้ นะพูดอยู่ปากขยับรู้นะหันซ้ายหันขวานี่ไม่ ตอนวันที่ไปทำงานก็ไปทำงาน นะก็พุทโธอย่างเดียวนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทออกโธอย่างเดียว นะเวลาทำงานก็ใช้ความคิดก็คิดไปเลยนะเห็นไม่เห็นไม่รู้แหละแต่ก็คิดในเรื่องงานคิดเลยแต่เกิดว่าพอว่างจากงานปุ๊บนะพอจิตจะเริ่มฟุ้งก็พุทโธพุทโธอย่างเดียวก็คือข่มไว้ด้วยสมาธินะด้วยคำบริกรรมพุทโธเนี่ยนะเพื่อไม่ให้จิตฟุ้งซ่าน พอเลิกจากงานกลับถึงบ้านปุ๊บใช่ไหมก็เข้าห้องพระนะสวดมนต์ก่อนไหว้พระแล้วนั่งสมาธิเลยไม่ไปเที่ยวไหนไม่ดูหนังฟังเพลงด้วยนะสมัยก่อนนะตอนเจอความทุกข์เยอะๆ ตอนวัยอายุ20กว่าๆตอนนั้นทำงานโอ้เครียดมากนะ วันทำงานก็ทำงานจริงจังเลยประชุมอะไรก็ประชุมนะพอประชุมเสร็จนะพอมีช่องโหว่ช่องว่างให้จิตฟุ้งก็บริกรรมพุทโธพุทโธอย่างเดียวหายใจเข้าพุทออกโธหายใจเข้าพุทออกโธ นะก็ทำอย่างเงี้ยนะพอเลิกงานก็ไม่ไปเที่ยวไหนนะกลับถึงบ้านก็ไม่ดูหนังไม่ฟังเพลง นะล็อกประตูห้องสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิ มันก็จะพบความสงบจากสมาธินะเพราะว่าจิตที่เราทำแบบนี้ต่อเนื่องนะด้วยคำบริกรรมพุทโธหายใจเข้าพุทออกโธหายใจพุทออกโธเนี่ย มันจะทำสมาธิได้ง่าย นะพอนั่งสมาธินั่งไปได้ประมาณสัก10นาที15นาที นะก็ร่างกายก็ไม่ขยับเขยื้อนอ่ะคือนิ่ง เขาเรียกว่าเหมือนนิ่งเหมือน ตอไม้นะก็เรียกสมาธิตอไม้ก็คืออย่างเงี้ยคือนั่งแล้วกายไม่กระดุกกระดิกนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียว รู้แต่ลมหายใจเข้าพุทออกโธหายใจเข้าพุทออกโธนะจนจิตมันดิ่งเข้าสู่สมาธิ พอดิ่งเข้าสู่สมาธิเนี่ยมันก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าปิติ สุข นะแล้วก็เป็นเอกคตานั่นแหละถ้าใครทำถึงลักษณะที่ใช้ลมหายใจเข้าพุทออกโธพุทออกโธเนี่ยคือเกิดวิตกวิจารในลมหายใจเนี่ยคำวิตกวิจารก็คือเราดูมันอยู่ลมหายใจเข้าออกนะหายใจเข้า ยาวก็รู้นะออกยาวก็รู้สั้นก็รู้นะอย่างเงี้ยเราดูมันอยู่ตลอดนะโฟกัสอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกอยู่จุดเดียวจนกระทั่งกายมันจะเริ่ม ค่อยๆหายไปหายไป นะก็จะเกิดตามมาด้วยปิติสุข ก็คือใครไม่เคยนั่งสมาธิแบบเนี้ยเราจะไม่รู้ว่าโอ้มันเกิดความปิติปิติก็คือ มันเหมือนกับเราอาบน้ำเย็นนะ กายเราจะรู้สึกว่าเย็นชุ่มชื่นนะเกิดปิติเกิดสุขข้างในสงบนะแล้วเกิดเป็นอารมณ์นะอยู่ในสมาธิแบบนี้เอกคตาถ้าใครไปถึงตรงนี้ก็เขาก็เรียกว่ารูปฌานที่1นะถ้าเกิดใครสามารถไปต่ออีกนะครับคราวนี้ลมหายใจจะเริ่มดับไอ้วิตกวิจารเนี่ยก็เริ่มดับ ก็จะมีลักษณะนะที่ยังมีความสุขอยู่ นะแต่ว่าก็เริ่มที่จะเป็นเขาเรียกว่าเอกคตากับมันเริ่มวางอุเบกขาเนี่ยมันก็จะเลื่อนนะจากไอ้รูปฌานที่1ก็เข้าสู่รูปฌานที่2 3 4ก็ว่ากันไป นั้นพวกที่ทำสมาธิแบบเนี้ย มันจะมีความสุขตอนอยู่ในสมาธิ นะซึ่งผมเคยผ่านมานะตอนอายุ20กว่าๆเนี่ย เวลาไปทำงานนี่นะ ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะตอนเย็นสักทีนึง นะอยากจะกลับบ้านไป สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแล้วก็ดิ่งสมาธิแบบเนี้ยมันมีความสุข มันมีความเย็นมันมีความสบายมันไม่อยากดูหนังฟังเพลงเลยนะมันมีความรู้สึกว่า แม่มันมีความสุขจังนะนั่งสมาธิแบบนี้มันเหมือนกับเราดื่มด่ำนะ ปิติสุขเอกัคคตาเนี่ยอยู่ในจิต นะในช่วงนั่งสมาธิไม่ต้องการอะไรเลยดูหนังฟังเพลงอะไรก็ไม่เอา นะอะไรสาวสวยอะไรมันไม่อยากจะสนใจอะไรมันอยากจะอยู่แต่ในสมาธิ แต่พอออกจากสมาธิเนี่ยเวลาไปทำการงาน นะไปเจอปัญหาไปเจอเรื่องคนปวดหัวอีกแล้วไปเจอคนที่พูดคุยกันไม่รู้เรื่องไปเจอศัตรูอะไร108เนี่ย มันก็จะเริ่มรู้สึกหงุดหงิดแล้วรู้สึกไม่พอใจพูดง่ายคือตอนที่เรานั่งสมาธิเราข่มมันไว้นะด้วยอำนาจสมาธิ ก็เหมือนกิเลสไม่มีอ่ะเราก็รู้สึกว่าโอ้มันสบายนะอยากจะแช่อยู่ในสมาธินานแสนนาน นะแต่พอออกไปทำการงานไม่ใช่มันเจออารมณ์กระทบเข้ามาที่ตาที่หูนะเจอคำพูดที่ไม่น่าพึงพอใจการกระทำที่ไม่น่าพึงพอใจนะคนที่ผิดสัจจะคนที่ผิดศีลผิดธรรมมันก็เกิดร้อนขึ้นมาในใจนะ คราวนี้ถ้าเราเข้าใจนะว่าสมาธิเนี่ยที่ฝึกมีประโยชน์ นะบางคนจะไปบอกว่าไม่เอาสมาธิเลยก็ไม่ได้เพราะผมฝึกมาแบบนี้แหละ ที่เรียกว่าสมถะนำวิปัสสนาเพราะสมัยที่ผมฝึกแรกๆนะผมไม่ได้ฝึกสติปัฏฐาน4นะที่เล่าให้ฟังนะอย่าหันซ้ายหันขวารู้อยู่ก้มหน้าอย่ารู้อยู่เห็นอิริยาบถเก่าดับอิริยาบถใหม่เกิด สมัยก่อนเนี่ยเวลาผม ไปทำการงานเนี่ยนะครับผมพุทโธอย่างเดียวก็คือทำสมถะอย่างเดียวนะในระหว่างที่ทำการงานก็เขียนไปเราเขียนปากกาอะไรก็เขียนไป นะคิดงานออกแบบอะไรคำนวณอะไรก็คำนวณไปก็คืออยู่ทางโลกแบบนี้แหละแต่พอเราว่างเสร็จปุ๊บเราก็พุทโธพุทโธไม่ให้จิตฟุ้งซ่านคือข่มมาด้วยสมาธิพอเลิกงานกลับถึงบ้านก็ทำสมาธิอย่างเดียวดิ่งอย่างเดียว ผมถึงรู้ไงว่าคนที่ มีความสุขจากการทำสมาธิมันจะเป็นแบบนี้นี่เรียกว่าเล่าจากประสบการณ์ตรงเลยนะ แต่คราวนี้เนี่ยนะมันจะต้องเข้าใจว่าข้อดีของการทำสมถะนำเนี่ย นะมันก็คือว่า ตอนที่นะครับเรานิ่งๆทำสมาธิเนี่ย นะตอนที่สมถะนำนะตอนเราทำสมาธินิ่งแล้วเนี่ยมันจะสามารถเจริญสติปัฏฐาน4ในส่วนของเวทนา นะในส่วนของจิตและในส่วนของธรรมเนี่ย ได้ดีกว่าคนที่ฐานสมาธิไม่แข็งแรงนึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นการใช้สมถะนำวิปัสสนาเนี่ยข้อดีคือเราทำสมถะคือทำสมาธินำก่อน ทำสมาธิจนกระทั่งเรียกว่าดิ่งดื่มด่ำในความสุข จากวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเนี่ยถ้าใครทำเป็นนะจะรู้สึกว่าโอ้โหสมาธินี่มีความสุขมาก ใครที่นั่งสมาธิแล้วโอ้โหดื่มด่ำในสมาธิไม่อยากออกจากสมาธินะบางทีอยากจะนั่งอย่างนี้เป็นนานๆนั่นแหละท่านกำลังติดสมาธิแต่นั้นเป็นเพียงแค่สมถะยังไม่ใช่วิปัสสนานะ แต่ถ้าท่านทำวิปัสสนาเป็นเนี่ยแปลว่าท่านเจริญสติ ในฐานของสมาธิแปลว่าอะไรครับแปลว่าเมื่อท่านเกิดวิตกวิจาร วิตกวิจารคือท่านรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วท่านเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของอิริยาบถในลมหายใจเข้าออกเช่นหายใจเข้าเห็นไหมก็ทำไม ก็ปอดเราพองนะพอหายใจออกปอดเราก็แฟบเราจะเห็นอิริยาบถเก่าดับอิริยาบถใหม่เปลี่ยนเหมือนกัน แต่เห็นในฐานสมาธิที่ตั้งมั่นที่มั่นคง นะเห็นอาการของความสุขในสมาธิ นะว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้สมาธิเป็นเหตุให้เกิดความสุขที่ไม่ต้องอิงอามิตรนะแล้วพอสมาธิเริ่มคลายลงเห็นไหมบางทีจิตอาจจะแวบไปฟุ้งซ่านเห็นไหมอาจจะ แวบไปถึงเรื่องการงานก็เห็น อกุศลนะความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นนะแอบเกิดความรู้สึกโมโหนิดๆนะโทสะเกิดขึ้นนะแล้วก็เดี๋ยวมันก็ดับไป นะแล้วก็เห็นจิตดีเดี๋ยวก็จิตร้ายเดี๋ยวสติมารู้ทันลมหายใจเข้าออกอีกใช่ไหมอาการของโทสะนะความไม่พอใจนั้นก็ดับไป เห็นว่าไหมนะเราก็จะเห็นว่าถ้าเรามีสมาธิดีนะ เราก็สามารถเจริญสติปัฏฐาน4บนฐานของสมาธิได้เลยไม่ว่าจะเป็นกายนะเห็น อกเราอะนะมันกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลง นะเห็นเวทนานะครับสุขทุกข์เฉยๆโดยเฉพาะสุขจากสมาธิจะเด่นมาก นะแล้วก็เฉยๆเฉยๆก็คือมันวางอุเบกขา เพราะฉะนั้นคนที่ทำสมาธินำเนี่ยความทุกข์จะไม่ค่อยมีนะ แต่จะมี ความสุขกับเฉยๆคืออุเบกขา นะก็คือเกิดเป็นความรู้สึกว่า ตอนมีสมาธินะต่อเนื่องเนี่ยมันเกิดสุข นะสุขที่ไม่อิงอามิสด้วยนะแล้วพอตอนนี้สมาธิมันเริ่มถอยออกมามันก็เฉยๆมันวางอุเบกขา นะแล้วก็เห็นจิตดีจิตร้ายก็คือเห็นบางทีจิตมีสมาธิมันถอยมันก็แวบไปฟุ้งมีเหมือนกันบางทีมันแวบไปคิดเรื่องงานโกรธมีเหมือนกันนะพอมันแวบไปนะครับอาจจะคิดเรื่อง แฟนอย่างเงี้ยนะก็จะมี ราคะบ้างไม่มีราคะบ้างมันก็เห็นเกิดเกิดดับดับนะของจิตดีจิตร้ายของกุศลอกุศล เพราะนั้นนี่คือข้อดีนะของคนที่ทำฐานสมาธิให้แข็งแรงแล้วสามารถไปต่อสติปัฏฐาน4ได้เร็วขึ้นเหมือนกันนะ อันนี้คือประโยชน์ของสมาธินะไม่ใช่บอกว่าฝึกสติปัฏฐาน4เลยไม่เอาสมาธิเลยก็ไม่ใช่นั่นคือเหตุผลว่าทำไมบางคนเนี่ยเจริญสติปัฏฐาน4ก็จริง แต่นี่อย่างว่าฐานสมาธิไม่แข็งแรงนะปฏิบัติเป็นเดือนเป็นปีหลายปีแล้ว ไม่เห็นอะไรเลย เห็นก้าวหน้าอะไรเลยเพราะว่าฐานสมาธิยังไม่แข็งแรงนั่นเองลองไปฝึกดูนะถ้าใครจะทำแบบตามที่ผมเล่าก็คือใช้สมถะนำวิปัสสนานั่นเองนะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะแต่ว่าบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่เอา ทำสมถะไม่ได้ ให้ไปนั่งสมาธิหายใจเข้าพุทออกตัวจะพุทแล้วนั่งเป็นตัวแข็งนะเป็นตอไม้บางคนทำไม่ได้ มันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อดีตนะบางคนอาจจะเคยฝึกมาแต่อดีตก็ทำได้เร็วแต่บางคนไม่เคยฝึกในอดีตมันทำได้ช้าเพราะมันไม่เคยมีของเก่าติดตัวมานะเพราะฉะนั้นคนที่จะทำสมถะนำวิปัสสนาเนี่ยข้อดี เมื่อฐานสมาธิแข็งแรงแล้วเนี่ยสามารถเอาฐานสมาธิเนี่ยไปเจริญสติปัฏฐาน4ต่อได้เลยนะอย่างนี้ก็จะเร็วนะฮะถ้าเราดูจากครั้งพุทธกาลก็จะเห็นนะว่าบุคคลที่เจริญสมถะนำก่อนมีเยอะเลยนะ พระพุทธเจ้ามาสอนเจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยบรรลุธรรมเร็วเลยเพราะว่าฐานสมาธิแข็งแรงแล้วแต่ยุคสมัยใหม่อาจจะ คนทำไม่ได้ต้องเจริญสติปัฏฐาน4ไปทั้งที่สมาธิไม่แข็งแรงก็ต้องค่อยๆสะสมกำลังไปก็เป็นการทำ สมถะนะ ทำวิปัสสนาควบสมถะ นะหรือว่าทำวิปัสสนานำสมถะนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าท่านทำวิปัสสนานะครับนำสมถะหรือทำวิปัสสนาควบสมถะแล้วยังไม่ก้าวหน้าเนี่ยท่านลองฝึกสมาธิดู แต่เพียงแต่ว่าแยกให้ออกว่าท่านฝึกสมาธินั่นคือสมถะไม่ใช่วิปัสสนานะแต่ท่านฝึกไปนั่งถึง สิ่งที่เรียกว่ารูปฌาน1 2 3 4นะอาการของรูปฌานบอกนะครับ มันจะต้องต่อเนื่องนะเช่นเราใช้คำบริกรรมพุทโธพุทโธเนี่ยต้องต่อเนื่องจริงๆทำไปเรื่อยๆนะวิตกวิจารนะครับจนกระทั่งจิตเนี่ยมันตัดอารมณ์ภายนอกออกไปมันก็จะจ่ออยู่ในอารมณ์เดียวนะหายใจเข้าพุทออกโธหายใจพุทออกโธเนี่ย จนกระทั่งนะครับเกิดปิติเกิดสุข นะแล้วก็เกิดเป็นเอกคตา นะเมื่อท่านนั่งไปนานๆเนี่ยกายท่านจะหายนะความรู้สึกกายของท่านเนี่ยมันจะหายไปนั่นแหละครับ อำนาจของสมาธิเกิดแล้วครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ